ที่พ่อบอกว่าต้องถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่า ที่ไปทำอย่างนั้นอย่างนั้น ปัญญารู้อะไร หมายถึงอย่างไรคะ
คือพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ปัญญาย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่พินิจ พินิจคือพิจารณา ย่อมาจากพิจารณา โดยแยบคายหรือโยนิโสมนสิการะ กดมือถือโยนิโสมนสิการะสูตร และก็ ในปฐม เสขสูตร ปฐมเสขสูตรนะตรวจสอบดูได้จากการ กดมือถือตรวจสอบว่าผู้พูดเนี่ย เขาพูดจริงหรือว่าเขาพูดเท็จ ในปฐมเสขสูตรเนี่ย ระบุไว้ชัดว่า ถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการะ คือพิจารณาโดยแยบคายแล้วจะบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้า เริ่มตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกทาคามีอนาคามี จนถึงพระอรหันต์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น เราถามตัวเองว่าที่เราไปทำอย่างนั้นน่ะ ปัญญารู้อะไร เห็นไหม เคยปฏิบัติผิดมา20 กว่าปีตั้งแต่อายุ40ถึง60กว่า ในการปะทะ ในการรบ บูรพาพยัคฆ์นี่นะ บ้านโนนหมากมุ่นนะก็ปิดเป็นความลับ ไม่ให้ใครรู้กลัวสนมกำนันจะตกใจ กรุงศรีอยุธยาจึงเสียแก่พม่าข้าศึก ตายกันไม่ใช่น้อยๆลูกน้องเรา ไปเยี่ยมมาเมื่อวานนี้เอง รุ่งเช้าวันนี้ใส่รถปิกอัพบรรทุกมาเพียบแปะ เกือบ30 ศพ นี่มันเป็นอย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นเราก็วิ่งหาสำนัก มากมายจนหมดที่ไปในประเทศไทย20 กว่าปี มาอ่านพระไตรปิฎกสำนักของพระศาสดายังอยู่คือพระไตรปิฎก ลมแทบจับตกจากเก้าอี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า ตรัสใน มหาปเทสสูตรย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อไม่ให้เพื่อนชาวพุทธปฏิบัติผิด ฟังจากใครแล้วมาเทียบในพระสูตร สอบสวนในพระวินัย ถ้าเทียบไม่ได้ คือเทียบกับพระไตรปิฎกพระสูตรและพระวินัย พระอภิธรรมเนี่ยคือพระไตรปิฎกถ้าเทียบไม่ได้ นี่ไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่แท้นี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะ ในมหาปเทสสูตร ภิกษุนี้รับมาผิดแล้วเธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนี้เสียทีเดียว แล้วเราปฏิบัติผิดมาเนี่ย เราถึงได้มาบอกว่าอ้าวแล้วที่ไปทำอย่างนั้นน่ะปัญญารู้อะไร พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา เดินบิณฑบาต111 วัน1 พรรษาลาราชการบวช ท่องขวาอย่างหนอซ้ายอย่างหนอ ใช่ไหมหรือเดินหนอในอรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตรท่านว่า รู้อย่างนี้สุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกก็รู้ ไม่เป็นกรรมฐานหรือสติปัฏฐานภาวนาเลยนี่ไงเพราะ ถอนความเห็นผิดเป็นตัวตนสัตว์บุคคลที่เดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปทำอย่างนั้นเราถามตัวเองอะ เราไปนั่งหลับตาปัญญารู้อะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสยังไงเทียบในพระไตรปิฎก ใช่ไหม ปฐมธรรมวิหาริกสูตรเป็นผู้มากด้วยการตรึกการสาธยายไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรมและอยู่ในอะไรอ่ะก็อยู่ในอธรรมคือโมหะเป็นตัวตนทั้งหมดที่ท่อง นี่ปฐมธรรมวิหาริกสูตรวางเสียอย่ายึดอย่ามีตัวกูของกูเสียเวลาเปล่า20 กว่าปีดูรูปนั่ง พระพุทธเจ้าตรัสเห็นรูปด้วยจักษุแล้วอย่าถือนิมิตอย่าถืออนุพยัญชนะ เพ่งลูกแก้วอยู่ศูนย์กลางกายก็เป็นนิมิตอนุพยัญชนะ ลูกแก้วศูนย์กลางกายหรือรูปนั่งก็คือนิมิตอนุพยัญชนะเนี่ยเราขัดแย้งคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า แล้วเรามาพูดนี่เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อฝืนคืนมาและเพื่อนชาวพุทธที่ยังพอรับฟังกันบ้าง เราเตือนว่าเพื่อนเอ๋ยอย่าไปนะทางเนี้ยข้อปฏิบัติผิด เพื่อนยังขืนไปก็ตามใจเพื่อนแต่เราได้เตือนแล้วนะ เพราะฉะนั้นหันเข้าหาพระไตรปิฎกมากนักก็มหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถานี่ฟังอยู่นี่เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ถูกตรง ตามมหาสติปัฏฐานสูตร นี่มันเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ๋ยเพราะฉะนั้นเราถามตัวเองว่าเราไปทำอย่างนั้นปัญญารู้อะไร เราดูรูปนั่งดูรูปนั่งก็เห็นรูปนั่ง แล้วปัญญารู้อะไรปัญญา ต้องพิจารณารูปนามเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่เห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่เห็นเวทนาในเวทนาเนืองเนืองอยู่เห็นธรรมในธรรมเนืองเนืองอยู่เห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่อย่างไรเล่าขณะนี้สมมุติเราเข้าใจจิตเราเข้าใจใช่ไหมเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่ก็พิจารณาลงไป สภาพเข้าใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นี่ไง เห็นจิตในจิตอ้าวเห็นกายในกายยังไงเห็นกายในกายขณะนี้ท่านผู้ฟังอาจจะจับ iPad หรือโทรศัพท์มือถือ ผิดในวินัยของพระอริยะ จับได้เพียงแข็งพิจารณาลงไปแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ขณะจับมือไม่ได้ไหวมีตึงพิจารณาตึงรู้ตึงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ใช่ไหมเราจับในห้องแอร์ก็มีเย็นเย็นรู้เย็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับตัวเราก็ไม่มี อนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตามือถือหรือ iPad ก็ไม่มี มีแต่รูปนามเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ นี่ท่านอัญญาโกณทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเปล่งอุทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดา รูปนามกำลังเกิดดับเกิดดับอยู่ที่นี่ ทั้งหกทวารท่วมหัวท่วมหูแล้วจะเสียเวลาไปนั่งหลับตาทำไม พิจารณาขณะลืมตาพงโพลงสีเห็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ นี่คือข้อปฏิบัติถูกตรงในพระธรรมเนี่ยตรงที่สุด เนี่ยอย่างเสียงกับได้ยินขนาดนี้เกิดแล้วดับแล้วนี่ตรงที่สุดแล้วเราไม่ตรงเหรอ เราก็ต้องตรงตามพระธรรมเนี่ยถ้าเราไม่ตรงเราแฉลบไปทำอย่างอื่น เราก็เป็นคนคดดังคูดเน่าโบต้องการงานไง นี่ไง ชาวพุทธจะต้องเป็นผู้ตรง ตรงต่อพระธรรมคำตรัสสอน เนี่ยไม่ไปทำอย่างอื่นพิจารณารูปนามขณะนี้ทันทีในมหาสติปัฏฐาน สูตรตรัสเนืองเนืองอยู่ตลอดเวลาต้องทุกเมื่อตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนหลับไป ขอเตือนเพื่อนชาวพุทธมาด้วยความปรารถนาดี ดังนี้แล